เอ้ย อันถ่ายรูปให้ข่อยแหน่ภาพนิ่ง ข่อยสิเอาไปลงอันสตอรี่กับช่องคุณคิดอะไรอยู่แหม ข่อยทันได้มีคลิปลงอยู่
อ้าว เอามา สิถ่ายให้ หยับมาอีกนิดนึง
ได้ไป
หยับมาอีก มันบ่ตรง หยับมาอีก หยับมาอีก
อีกบ่
หยับมาทางขวาอีก ขวา หยับมาอีก คอก็อย่าเอียงได้ไหมล่ะ ตรงๆ มัน หยับมาอีก มันบ่ตรงเฟรม เออ
ไป
นิ่งๆ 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 นิ่ง
ได้แล้วบ่
อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง
ยิ้ม
โอ้ย คอก็อย่าเอียงไปเอียงมาได้ไหมล่ะ ยังว่าถ่ายภาพนิ่ง
ได้ไป เสื้อผ้าผมข่อยได้แล้วบ่
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ยังว่าถ่ายภาพนิ่ง ห่วย ภาพนิ่งเด้ เดี๋ยวนี้ภาพนิ่ง ภาพนิ่ง ภาพนิ่ง
ให้ยิ้มอยู่บ่
เออ อยากยิ้มก็ยิ้ม อ่ะ หนึ่ง สอง อย่าพริบตาไหมล่ะ อย่ากระพริบตา ตามื่นขึ้น เออ เอามา เอาเด้อ อย่านิ่ง อยู่นิ่งๆ เด้อ อยู่นิ่งๆ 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 เด้อ หนึ่ง สอง สาม เออ จังซั่นล่ะ จังซั่นล่ะ เอาเด้อ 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 หนึ่ง สอง สาม นั่นล่ะ จังซี่ล่ะ เขาจะเอิ้นว่าเป็นภาพนิ่ง